ที่บริเวณลานชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าโรบินสันเมกะบางนาค่ะจัดงานเฉลิมฉลองเปิดตัวเต็มรูปแบบให้เป็นที่สุดแห่งปรากฏการณ์ช้อปปิ้งที่เหนือระดับ ภายใต้คอนเซปต์ The Magnificent Shopping Destination พร้อมกับสินค้าและดีไซน์ที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของกลุ่มลูกค้าและเทรนด์ต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการใหม่ๆค่ะ เน้นบรรยากาศการช้อปปิ้งที่สดใสเพลิดเพลินนำโดยนายสุทธิศักดิ์จิราธิวัฒน์ประธานกรรมการห้างสรรพสินค้าโรบินสันเป็นประธาน พร้อมด้วยนายสุทธิธรรมจิราธิวัฒน์รองประธานกรรมการห้างสรรพสินค้าโรบินสัน นายปรีชาเอกคุณากูล กรรมการผู้จัดการใหญ่ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน และเหล่าผู้บริหารอีกมากมายค่ะ รวมถึงเหล่าซูเปอร์สตาร์ระดับแนวหน้าอาทิบอยปกรณ์ พิงกี้สาวิกา มินพีชยา ปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะพอสลันค่ะ และฮันเดอะสตาร์8ค่ะ ที่นำเอากองทัพเซเลบริตี้แนวหน้าของประเทศไทยค่ะ มาเปิดปรากฏการณ์คอนเสิร์ตฉบับเมกะแฟชั่นรันเวย์วาดลีลาสุดมัน เพื่อมอบให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ สร้างความสนุกสนานและประทับใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งเป็นการร่วมแบ่งปันความสุขสู่สังคม ห้างสรรพสินค้าโรบินสันนะคะ ได้สมทบทุน ช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณกุศลให้กับมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมนำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลตามนโยบายของมูลนิธิต่อไป โดยมีคุณบุษบาจิราธิวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการใหญ่ อาวุโสออกสื่อองค์กร บริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดเป็นผู้รับมอบค่ะ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ